Double โกโจและ double มูเกนนะครับผมมูเกน
เวลาพี่ไหมโอเค
โดนมูเกนเล่นแล้ว
600 800 win อะไหวป่ะ
ฮะผมอันดับหนึ่งประเทศไทยคู่ไม่ยอมอันดับหนึ่งของประเทศแล้วไงวะ
ไอ้เหี้ยสักขนาดมั้งสักขนาดมั้ง ไอ้เหี้ยคู่มูเกนอุบาทที่บาย
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่กับ double โกโจและ double มูเกนนะครับผม
แล้วก็มนุษย์เอเลี่ยนกับไอ้หน้าแมว
กูสาหนีมาสองคนไอ้เรียกตามกูอีก ก็เดี๋ยววันนี้ผมกับกายจะเอามูเกนนะครับทุกคนไปเกรียนคนในแรงกันนะผมนะ
ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่ามูเกนอันเดียวมันก็สว่าหมาแล้วถ้าเกิดอยู่คู่กันมันจะขนาดไหน
แล้วถ้าอันนี้มัน work เดี๋ยวเราไปเรียกกิจมาเป็น3คน
โคตรเหี้ย
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ถึงพลังของ double มูเกนมาแล้วบอลมาแล้วบอลมาแล้วมูเกน
เวลาพี่ไหมโอเคซัดมัน double โกโจ เจ๊
เยโดโดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง <laughs> โดนมูเกนเล่นแล้ว <laughs> เอาเลยกายไปเลยกายไปเลยยัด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 เลย
มา ตามผมพี่ มึงเต้นอยู่เหรอไอเอเลี่ยนโบ๊ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนขโมยบอลโดนขโมยบอล
โอ้โหโดนขโมยบอลไอ้สัตว์
อ้าวนี่ไงกูเก็บให้
สวย บอกเลยกูบูเกนไล่พี่หมด
กูไม่เก่งหรอกไอ้เหี้ยกูเติมเยอะไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมูเกนเหมือนกันมูเกนเหมือนกัน
เฮ้ยมันก็มีบูเกนเหมือนกันพี่มันก็มีบูเกนมันก็มีบูเกนมันเฮ้ยมันยัดพี่ไหมมันยัดพี่ไหม
อย่าอย่า
พี่ไหมอย่าไปยอม ตามกู
เอ้า
เอ้า อะไรอ่ะ
อะไรกลายเป็นอะไรตายอ่ะ
ไอ้เชี่ยบัก ผมเปิดบูเกนแล้วกูตายได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยโปเจาะมูเกน
เหี้ยรุด จัด
เฮ้ยมูเกนมามึงก็เข้ามามึงคิดมึงมีคนเดียวกูก็มีไอ้เหี้ยตีมาดิมึงตีมาดิ
เหี้ยห้องบูเกน
ไอ้เหี้ยมึงตีมาดิเฉียบ อ้าวชี้พายแล้ว
สวย
เอาละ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 เอ๊ะนี่กูโดนลุมหรือเปล่าโอ้โอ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  มาดิ เฮ้ยมันเปิดมูเกนมามันเปิดมูเกนมามันเปิดมูเกนมาอ้าว
มันเปิดล้อไอ้เหี้ยสวย
เฮ้ย
เอ้าไม่เป็นผมเลย
เฮ้ย เฮ้ยพี่กดไม่ได้เมื่อกี้พี่ไม่ได้กดมูเกนนะแต่พี่พยายามกดแต่มันกดไม่ติด
ใช่มันเหมือนกันผมว่ากดไม่ติดแล้วเหมือนมันจะกดติดแต่ก็ไม่ติดเหี้ยเกมบั๊กไอ้สัตว์เกมกาก
เชี่ย เกมมาร์กไอ้เหี้ยกูจ่ายมึงต้องไป10,000ไอ้เหี้ย มูเกน
Oh no!
ตายเถอะน้อง
ยัดเลยยัดเลยเรียบร้อยมูเกนหนึ่งเฮ้ยตัวแตกอากาศ มูเกน
เอเลี่ยนเอาเอเลี่ยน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 
ตามเพื่อนไปเลยตามเพื่อนมึงไปเลย ตาม
<laughs> เหี้ยเต้นเต้นนะ
ไอ้เหี้ยคู่มูเกนอุบาทที่บาย
นรกแตกไอ้เหี้ยไกลก็ได้มูเกนนะ
ได้นะ
เฮ้ยลองกดคู่กดคู่อ้าว
เอ้า
กูขอโทษที่กูชวนคุย เฮ้ยเริ่มรอบหน้าแบบว่ากดมูเกนคู่วะแล้วแบบวิ่งเข้าไปหาคนบอลมีบอลพร้อมกัน
ได้
อ้าวโทษนะน้องเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยมันดักทางมูเกนกูวะ
มันพูไปเอ้ยมันหยุด
แล้วมึงคิดว่ากูต้องพึ่งแค่มูเกนเหรอครับ
ไอ้เหี้ยสังกระดาษมาสังกระดาษมาสังกระดาษมา
ยา กูไม่ต้องมีมุกเกกูชนะมึงไอ้เชี่ย
เริ่มรูปอยู่นะพี่
ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ยเอา เอาเหี้ยกดไอ้มุกเกกูดาวไม่เสร็จ เงียบอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าความประมาทนะครับทุกคนถ้าเราประมาท skill ดีแค่ไหนเราก็ตายครับ ไปไหนช้า เอาบอลมาให้พี่น้องไปไหนจ้าน้องแคนคุง X45
มัน
เอาเหี้ยมาขโมยบอลกูไอ้เหี้ย
หยิบบอลพี่
กูยังไม่เห็นมันขโมยบอล
ไอ้เหี้ยโมเกนเต็มเลยไอ้เหี้ยนี่ต้องมาเลย
เฮ้ย no อย่า
อ้าวเหี้ยใจร้าวไป
ไอ้เหี้ยมันเอามุกเกนใส่กู
ไม่ต้องห่วงพี่ไอ้เหี้ยมูเกนมึงทำพี่กูเหรอไอ้สัตว์มึงโดน
มุกเกนโกง
โบ๊ะอ้าวมึงทำพี่ชายกูเหรอ
เออสวยไกสวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยโดนไปดิมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโปรบอลระเบิด
ใช่เหรอ
เออ เห็นป่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโป
ตั้งใหม่เหรอ เฮ้ยเหี้ย
เอาอะไรเหี้ยเอาแล้ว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 
นี่ไงสิ่งที่แก้ทางมูเกนนะ
ไอ้เหี้ยนี่ อุ้ย
อุ้ย
เชี่ย
มูเกนโดนแก้ทางไรสัส
บอลที่เข้ามาในอาณาเขตของกูจะระเบิดหมด
เหี้ยโบ
เฮ้ยมันอาจจะเป็น skill ใหม่หรือเปล่าเจมโปรโมท skill ไง
ใช่เหรอเหี้ยพีว่ะ
bomber พี่กายมึงลองเอาบอลไปใกล้ๆมันดิมุกเกตอ่ะมันบอลมันจะระเบิดเองมั้ง
ได้ กานาเคต
โอ้ยเฮีย โคตรฝืนไอ้เหี้ย
พี่มาให้มันจบเลยพี่
ไอ้เหี้ยไอ้การตีใส่แม่งนี่โคตรฝืนไอ้เหี้ย
ครับ
เอามาตายไอ้เหี้ย
ไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้เหี้ยโบควาย
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่
ควาย
เฮ้ยเอาวะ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 
Oh no.
แม่ไอ้นี่ลองดีอยากจะวัดกับมูเกนหรออยากวัดหรอ
เฮ้ยมันเล่นลูกโด่งโคตรเท่
ลูกโหลงมันตียังไงวะนะ
เฮ้ยมันฟีดมันช่วยผมอะ
เอาโหฟีดบอลช้างงี้โดนดิไปจัดรายการเอาบอลไปใส่หน้ามัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อย ไปไหนจ๊ะไปไหนน้องมาถ่ายรูปกันไหมครับ ยึดโอยึดโอยึดโอ เอาไอ้กายไอ้เหี้ย นี่กูเป็นคนฆ่ามึงหรือเปล่าเนี่ย มุกเกนแบบ double เกนโดสวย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 จัดสวยจัด ไอ้เชี่ยเหมือนทีมแบบเหมือนทีมขี้โกงอะตอนนี้ เย้
Oh shit.
ไอ้เหี้ยโกโจวิ่งใส่สองคนไอ้อย่างฮา เออสวยเหลือคนเดียวแล้วน้องน้องเหลือคนเดียวแล้วนะคะ เหี้ยโดนบอลตายไอ้อย่างฮาเราเหมือนตัวโกงแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยมูเกนแท้ ไอ้เหี้ยอย่างฮา
術式反転。
เยโด skill พูดของจริงดูไว้กายเดี๋ยวพี่แบกเอง แล้วมันหลงแรงเชี่ยอะไรตอนตี 3เนี่ยกูงงมากเลย โอเค1-1ไปให้เขารู้ไว้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมูเกนผมก็ตึงครับทุกคน เย้ เอ้ย
อุ้ยเจราว600 800 win เอาไหวป่ะ
ฮะกูว่าเราน่าจะโดนเกรียนแทนด้วย
เฮ้ยเขาว่าจะไหวกับเราหรือเปล่าพี่ double โกโจนะเว้ย
นี่กูโชว์ท่ากูบิน
เนี่ย ดีครับพี่ใจร้าว
โซกาโมนาเฮ้ยดีครับพี่ใจร้าวเฮ้ยไอ้600 มันทักแล้ววะ
เอาเลยพี่เอาเลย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 เอาคนทักเอาคนทักเอาคนทัก
เย็ดโอ้มันเอาแล้ววะไอ้นี่พวกนี้มันเป็นนะ
มัน600 win อะ
เพื่อนนั่นแน่เฮ้ยโดนพูเชี่ย ใครจะงัด skill ใช้ก่อนครับได้ไงไอ้เหี้ยมันพู
เฮ้ยเชียร์
นี่มันเอามึงก่อนจริงด้วย
โดนพู
โอ้โหนี่ไม่ตึงจริงว่ะนี่ไม่ตึงจริงผมอันดับหนึ่งประเทศไทยคู่เชี่ย
นี่พีทีเอาหมดเลยว่ะ พี่ไม้เราเล่นแบบไอ้นี่ไม่ได้แล้วเข้าไปยัดมันไม่ได้แล้ว
ปล่อยมันไปเจอทีหลังด้วย
Okay.
ใช่รอทีหลังได้ไม่อยากเล่นตายซะ ตายซะ ตายซะ
นั่นนะแล้วมันอันดับหนึ่งประเทศไทยคู่แล้วมันแรงมาเจอเราได้ไงวะ
เหมือนมันไม่ได้วัดแรงกันไอ้เชี่ยไอ้ท่าปูนี่แม่งเหลี่ยมอยู่นะพี่โดนสองรอบแล้ว
ต้องเก็บ skill เผื่อมันอ่ะอันนั้นแน่ อ้าวพลาดแล้วเอาเอ้ย
เออสวย
ไม่ยอมอันดับหนึ่งของประเทศแล้วไงวะ อ้าว เอ้ยยัง
สวย
เฮ้ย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  เฮ้ยไอ้เช
ใช่
ี่
โดนภูเหมือนกันไอ้เหี้ย
ย
ไอ้พี่ผมว่ามีโอกาสพลิกได้อยู่นะแต่ต้องเอามันลงตีแรกอะลองมาลองเล่นดูลองดู
ลองดู เชี่ยแล้วแม่งตีออก
เฮ้ยมันหยุดบอล
เฮ้ยสวยสวยไอ้กายไปตายกายไปตายไปตายไปตายตาย
สวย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 มันสีอะไรนะพี่ไม้จะได้ป่ะ
น่าจะสีน้ำเงินหรือเปล่าไอ้นี่แหละ เสร็จกู เฮ้ นี่แหละนี่แหละแค่นี้แค่นี้มาไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่
พี่มันรอดอีกแล้วโอเคโอเคแบบนี้แหละถ้าเราได้แชมป์เรามีโอกาสขึ้นที่หนึ่ง และพี่สามารถนั่งซื้อคลิปได้ว่าเราชนะคู่หูอันดับหนึ่ง
โยไอโบ อ้าวเผลอหรือเปล่าเผลอหรือเปล่าไอ้กายมันกดบูเกนเสร็จไหมเหรอมันกดบูเกนเสร็จ
สวยตัว ใครดีใครดีใครดี ใครดีใครดี ขอบอลหน่อย ลาก่อนตายแล้ว
เฮ้ยมิกชนะกายมิกชนะ
เลยพลิกเลย บอกแล้วพลิกได้
เฮ้ยเฮียมันอีโรมัน3,900เลยนุ้ย
เรา1,700ทุเรศจัด
แม่งพิมพ์สู้ไงวะมึงจะสู้ได้ไงเฮีย skill กู10,000 2 คน
ทุเรศเฮียพวกเรา
ไอ้เหี้ยแต่แม่งโหดจริงนะ ไปเราท้าละต้องเอาหน่อยละ
กดไลค์และ sub ทั้งสองช่องครับเป็น FC เป็นนาย
เอ้ย
FC น่ารักพี่เราตอบแทนเขาหน่อยกันดีกว่าครับใช่ไหมว่าทำยังไงครับพี่
เคนชิโร่ไอหัวของกะโหลกสินะ
ใช่ครับเราไปตอบแทนความรักของเขาด้วยความรักของพวกเรากันดีกว่าพี่
ไปไหนน้องเอาบอลไปด้วยน้องเอาบอลไปด้วยครับพี่ไทยบอลน้อง
เอาละ
ไอ้ยังไม่หยุดบอล
มันมีหยุด
ไป
สวัสดีน้องชายมูเกน
ไปไหนไปไหนน้องชายครับไปไหนน้องชายครับเป็น FC นี่พี่เอาบอลมาให้ไปไหนเอ้าอุ้ยกูบล็อกกูบล็อกกูบล็อกทาง
FC ไปไหน FC FC ไปไหน
กูบล็อกทางกูบล็อก
FC
ไอ้ยังกูจะกัดแต่บล็อกแบบว่า body block ไอ้ และอยากที่เห็นนะครับทุกคนนะครับว่ามูเกนนั้นเกลียดนะครับแต่ เราติดเล่นกันมากเกินไปครับ ยังไงเจอกันใหม่นะครับทุกคนนะครับบ๊ายบาย
รอบหน้าได้เจอกันก็คงจะเหลือมูเกนแค่คนเดียวในเซิร์ฟแล้วล่ะ
เฮ้ยทำไมอะครับ
เราจะซักกันเองแล้วเว้ยเราจะซักกันเองแล้ว
นี่ถ้าซักกันเองนี่คือต้องเรียกอีกคนนึงใช่ไหมครับที่ชื่ออะไรกิตกิตป่ะครับ
ใช่ครับผมที่เป็นแบบโคจิป่ะ
โทจิเดี๋ยวส่งแม่งเป็นแอปเปิล